สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การแข่งขันเรือใบเยาวชนออพติมิสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Asian and Oceanian Championship สองพันยี่สิบเอ็ด ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ณ โรงแรม เซ็นทาราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลเวิลด์ ชั้น ยี่สิบสาม โดยทำพิธีเปิดผ่านวิดิทัศน์ โดยมีนักกีฬาร่วมงานที่สโมสรเรือใบราชวรุณ ในพระบรมราชูปถัมภ์บริเวณชายทะเลเขาพระตำหนักพัทยาใต้ สำหรับการแข่งขันเรือใบเยาวชนออพติมิสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์บริเวณชายทะเลเขาพระตำหนักพัทยาใต้โดยมีนักกีฬาเรือใบเยาวชนประเภทเรือออพติมิสมากกว่า หกสิบ คน จาก แปด ชาติร่วมชิงชัย ส่วนประเทศไทยส่งนักกีฬาลงร่วมแข่งขัน ยี่สิบสอง คนค่ะ
ในส่วนของหมวดเรือใบเยาวชนสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ก็มีความยินดีที่ได้รับเกียรติให้จัดการแข่งขันเรือใบเยาวชนออปติมิส ชิงแชมป์เอเชียในปีนี้นะครับ ในปีนี้เองเนี่ยประเทศต่างๆในเอเชียเนี่ย ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด หกสิบห้า คน นะครับ อาทิเช่นประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น สวีเดน สิงคโปร์ ตุรกี แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นะครับ ในส่วนของ สมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ได้มีการ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน จากสโมสรต่างๆ ที่ได้รับการคัดเลือก ทั้งทั้งสิ้น ยี่สิบ คน นะครับ แล้วก็การแข่งขัน เรือใบในครั้งนี้ถือว่า ประเทศไทยได้รับเกียรติ อย่างสูงให้มีการจัดการแข่งขันขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ นะครับ ทาง หมวดเรือใบเยาวชนและสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย จะต้องมีมาตรการในการคัดกรอง ตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับอย่างเคร่งครัดตลอดระยะเวลาของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น ผู้นักแข่งเองโค้ชแล้วก็ผู้ผู้ผู้ร่วมผู้ร่วมทีมมา ครับแล้วก็ทางหมวดเรือใบเยาวชนสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ชาติต่างๆที่มาร่วมแข่งการแข่งขันในครั้งนี้ นะครับจะได้ มีนักกีฬาลงแข่งขัน อย่าง ยุติธรรม แล้วก็ สนุกสนาน แล้วก็สนุกกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยครับขอบคุณครับครับก็ ขออนุญาตเชิญชวน ทุกท่านนะครับ เข้าร่วมชมการแข่งขัน เรือใบ ในอีเวนต์นี้ ที่สโมสรเรือใบราชวรุณ พัทยาใต้ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศกำลังดีเลยครับ แล้วก็นักแข่งมาครับจากหลายประเทศ แล้วก็สนุกแน่นอนครับขออนุญาตเชิญชวนครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ